ใหญ่แฮงอยู่ นี่แหละครับ รุ่นนี้ที่ผมปล่อยไป 500 ตัวครับนี่ ส่ำฝ่ามือผมครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ครับ เห็นบ่นี่ ครับ พี่น้อง อยู่กับผมครับ บ่าวเฮง บ่าวบ้านอีสานใต้ครับ มื้อนี้ครับผมไปย่างจับเขียดมาครับ มาได้เขียดอยู่ประมาณสี่ตัวครับ ผมสิมาใส่เบ็ด ผมสิเอาไอ้ปลาค่อออกครับผมนี่ ผมใส่ไปแล้วครับ คันหลังหนึ่งครับผมนี่ คันหนึ่งครับนี่ ว่ามื้อเช้าผมพ้อมันลอยคออยู่นี่นี่ โอ้ มันลอยหัวอยู่ ขึ้นหัวอยู่นี่ครับนี่ ปลาค่อครับ ใส่ได้สองคันนะครับผม นี่คันหนึ่ง พุ้น ใส่เหยื่อโบกครับ เหยื่อเขียดจะนาครับตัวนี้ นี่คันที่สอง ใส่เหยื่อโบกไว้กันครับนี่ นี่เขียดจะนาครับนี่ เดี๋ยวคันที่สามมาใส่พี้ก่อนครับ ไปนึงพี่น้อง นี่ครับ เหยื่อครับ จับไปขี้จิกครับ เหยื่อครับนี่ เหยื่อโบกเลยนี่ เดี๋ยวผมสิเอาตัวนี้ เมื่อเทื่อมันถืก ผมสิมัดไว้ครับ เมื่อเทื่อมันถอนคันเบ็ดของ เพราะปลาตัวนี้มันตัวใหญ่นะครับผม ผมเลยเอาเสือกมัดไว้ก่อน เมื่อเทื่อมันถอนไปยามเช้ามาสิได้หาได้ครับพี่น้อง เมื่อเทื่อมันถืกนะ ใส่ไว้ก่อนจักสี่คันครับ เพราะหาเขียดได้สี่ตัวเองครับ มัดไว้ก่อน ปอมก่อน มัดเวลามันถืกมันถอนเบ็ดคันเบ็ดไป ตัวนี้มันยังเห็นคันเบ็ดอยู่ครับนี่ ตัวนี้ปุ่มปั๊บนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวลงใส่ครับผม นั่นแหละครับพี่น้อง ได้แล้วครับผม คันหนึ่งครับผม เหยื่อโบกครับ คันหนึ่งครับผม นี่คันที่สองครับ เห็นบ่นี่ครับนี่ ใส่คันที่สอง คันที่สามครับ ใส่ไว้ ตัวนี้เหยื่อเขียดจะนาครับนี่ สองคัน นี่ ตัวนี้คันที่สี่ครับ มื้อเช้าผมพ้ออยู่นะครับ นี่มันขึ้นอยู่หัวอยู่ มื้อเช้าอยู่นี่นี่ เลยใส่ไว้ครับนี่ บ่อนเฮียนพุ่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 น เราเด็กๆอยู่พุ่น ครับ ครับ เดี๋ยวผมปิดไฟตัวนี้ครับผม ปิดไฟก่อน บ่ต้องปิดไฟตัวนี้ครับผม บ่ปิดไฟบ่ได้ เดี๋ยวมันสิบ่สวบ บ่กินครับ โอเคครับผม ปิดไฟไว้แล้วครับ เดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นกันครับผม สมัยมันถืกมันก็สิหลุดครับผมนี่ บ่เนี่ย ผมเฮ็ดปอมไว้ ไอ้แกลลอนขาวๆนะครับนั่น แกลลอนน้ำอิ่มครับผมนี่ มันถืก มัน สมัยมันถืกมันดิ้นแฮงมันหลุดก็สิพาตัวนี้ไปนำครับ หัวปลาตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ครับผม มันเกือบ 2 โลแล้วครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคครับ มื้อเช้ามาลุ้นกันครับผม ว่าสิหมานบ่หมานครับ นี่ก็ได้เวลาเที่ยงคืนครับพี่น้อง ผมลุกมาเยี่ยว สิมายามเบิ่งก่อนว่า มันสิถืกบ่ครับ คันนี้คือเหยื่อหล่น โอ้ มันโบกเหยื่อจะหล่นเด้อครับพี่น้องนี่ โอ้ มันเป็นโบกเหยื่อ เหยื่อหล่นแล้วตัวนั้น นี่หาเหยื่อใส่กันครับ ไปเบิ่งอีกสามหลังก่อน หลังนี้ก็เหยื่อย่างอยู่ เหยื่อเขียดจะนาตัวนี้ พุ้น หลังที่สองสาม ยังอยู่ เหยื่อเหลืออยู่เก่าอยู่ ตัวนี้เหยื่อยังเหลืออยู่ครับพุ้น เขียดอีโม่แม่บักใหญ่ เห็นขาวๆมันครับ ใส่เหยื่อโบกครับ เดี๋ยวผมหาเหยื่อใส่หน่อยครับผม ยังเขียดหายากเนาะ อย่างนี้เลยใส่เลย เอา นี่แหละครับ มื้อเช้ามายามครับผม เหยื่อเขียดอีโม่ครับ มันลอยแล้ว เหยื่อโบกครับ ผมลอยอยู่ครับผม พี่น้องครับ ปวดเยี่ยวเอกแล้วก็สิมายามตี 2 ครับพี่น้อง ตอนนี้ตี 2 ครับ สิลุกมายามก่อน ยังอยู่ อยู่ หาย อีกคันหนึ่งเด้ หายคันหนึ่งบัดนี้ พุ้น คันพุ้นก็ยังอยู่ พุ้น พุ้นเอา คันพุ้นยังอยู่ครับ เห็นบ่พุ้น คันหนึ่งยังอยู่ ไอ้ยะ คันนี้หายไปไส สงสัยถืกบ่ปลา หลุดครับ คันนี้หายหลุด แต่ผมแนมหาก่อน อยู่ไสน้อ มึงส่องหาก่อนไฟ พุ้น ลอยอยู่พุ้นครับ พุ้น ข้างฝั่งพุ้น เดี๋ยวครับ พุ้น เจอแล้ว พุ้นครับพี่น้องครับ พุ้น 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 ลอยมาไกลคัก นี่ พี่ นี่ครับ ใครอยู่ ผมผูกคันเบ็ดไว้ บ่ผูกคันเบ็ดเสร็จเลยครับ นี่มันลอยอยู่ครับ มันลอยพุ้น ครับ นั่น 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 โอ้โห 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 มันพาปอมหล่อนใหญ่เลยครับ เดี๋ยวผมจัดการลงครับ เอาพี่น้อง มันพาไปนี่แหละครับ ลงก่อน ลุยก่อน ปลายัง โอ้ย ห่าเอ้ย หัวแต่ปลานี่กินปลา หัวแต่ปลาค่อกิน ปลาเข็ง ปลาหมอเทศผมครับ มึงครับแม่ปลาไงแม่ อู้ จ่าดีใจเบิด ว่าแต่ อุ้ย หักตัวคันเบ็ดบัดนี้ ครับพี่น้องเอ้ย ผมว่าแต่ปลาค่อใหญ่ อุ้ย ผิดพลาดอย่างแฮงเลย ใส่เหยื่อเด้ ใส่เหยื่อเขียดเด้นี่ เหยื่อโบกเด้นี่ คันเบ็ดหักซ้ำคันเบ็ด นี่กับพี่น้องเลยครับ ปลาหมอเทศไหม โอ้ย ตาย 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 ผมว่าแต่ว่าปลาค่อใหญ่ผมกินนะครับ มือนะครับ ปลาหมอเทศผมใหญ่แฮงครับ ตัวนี้ตัวเคิ่งโลครับนี่ ปล่อยไปครับผม ว้าย ยามเช้ามันต้องถืกหรือว่าปลาค่อครับ เนาะ เห็นบ่พี่น้องนี่ครับนี่ ปลาหมอเทศครับ ว่าแต่ถืกปลาค่อครับ มันกินเบ็ดแล้วมันถอนเหรอเลยครับนี่ โอ้ย ปล่อยมันไปครับผม ใหญ่แฮงอยู่ นี่แหละครับ รุ่นนี้ผมปล่อยไป 500 ตัวครับนี่ ส่ำฝ่ามือผมครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ครับ เห็นบ่นี่ ครับ โอ้ย ปล่อยไปก่อนครับ บดที่จุดประสงค์ที่ผมใส่เหยื่อโบกก่อนยัง ผมสิเอาปลาค่อครับ อ่ะครับนี่ ใหญ่แฮงครับพี่น้อง รุ่นนี้ก็พุ้นเลยครับ เกือบ 4 ขีด 5 ขีดแล้วครับ สองตัวเกือบโลครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ คันเบ็ดหักเลย ผิดพลาดอย่างแฮงครับ ไป เดี๋ยวยามเช้ามายามครับ นี่ตื่นมาพอดีครับพี่น้อง ยามเช้าตี 5 ครึ่งครับ เดี๋ยวสิไปยามเบ็ดเบิ่งครับผม ว่าสิเป็นจั่งใดครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าครับ ตี 5 ครึ่งครับผม แจ้งจ่างป่างแล้วครับ เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งปลาที่ใส่เบ็ดไว้ก่อน มันสิเป็นจั่งใด มันสิถืกหรือบ่ถืก ปลาค่อตัวเดียวนี่แหละครับ ตามไปครับผม คือตื่นบ่นี่ มิดซีรีเลยบ่นี่ โอ้ย ปลาลอยแซวเลย ปลานิลขึ้น โอ้ย มิดซีรีเลยพี่น้อง เหยื่อคาคือเก่าอยู่ตัวนี้ คันที่สองครับ มิดซีรีอยู่ครับ คือเก่าครับ คันนี้ คันที่สามหม่องนี้ครับ ที่มันถืกปลาหมอ ไอ้ปลาเข็ง ปลาหมอเทศเมื่อคืนครับนี่ ลากเบ็ดไปครับนี่ อันนี้คันที่สี่ ตัวจริงเนี่ยคือเก่าครับ ปุ่น ปุ่นดิ้นดาวๆ อยู่ครับ ปุ่น เหยื่อเขียดจิโม่โบก ครับ น้ำขึ้นหลายอยู่ครับพี่น้อง ไคแน่ครับ น้ำใสแล้วครับบัดนี้ ธรรมดานี่ ยามเช้ามาเนี่ยครับ ช่วงมันบ่ทันมีน้ำมีหยังช่วงนั้นครับนี่ มันสิมีฟองอากาศเต็มสระเต็มบ่อเลยครับนะครับ แล้วผมก็ปั่นออกซิเจน ผมปั่นในยามเว็นครับ ยามคืนบ่ได้ปั่น ช่วงฮ้อนๆ มื้อนึง ช่วงหน้าฮ้อนๆ แล้งๆ มื้อนึงครับ นี่ช่วงเดือนเมษา พฤษภา มิถุนานี่ครับ ช่วงนั้นน่ะผมเปิดทั้งกลางวันกลางคืนครับ แต่เปิดยามเว็นน่ะมันเป็นระบบ เปิดยามเว็นน่ะเป็นระบบไอ้โซลาร์เซลล์ครับ พุ่นต่อพุ่นครับ แต่ยามคืนเนี่ยผมสิเปิด ไฟฟ้าครับ เพราะว่ามันสองระบบครับตัวนี้นะครับ ไอ้กังหันออกซิเจนครับตัวนี้ ครับ ค่าไฟก็ใส่ไปเดือนละ 1,600 ครับ ช่วงนั้น <laughs> ขึ้นมา 600 ครับ ปกติก็ไฟเดือนละ 1,000 ครับ ปู้นครับ ปลามันตื่นครับ มันจะขึ้นมายามเช้า มันจะขึ้นมาหายใจครับ ลอยหายใจยามเช้าครับผม มันก็โอเคแล้วครับ ปกติแต่ก่อนนี่ ตั้งแต่น้ำบ่ทันขึ้นนี่ บ่ทันมีน้ำ ยังบ่ทันมีน้ำขึ้นมาครับ น้ำฝนยังบ่ทันมาลงมาจักหน่อยนี่ครับนี่ มันสิฟอกอากาศขาวเต็มสระเลยครับผม นี่ครับ ส่ำนี้ก็โอเคแล้วครับผมพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้อง เจอคลิปหน้าครับ เดี๋ยวมื้อแลงผมสิเอาคันเบ็ดอีกจัก 10 คันนี่แหละครับ สิหาจับเขียดก่อนที่มาใส่อีกครับผม มันต้องเอาให้ปลาค่อตัวนี้ครับ ตัวเดียวๆ นี่แหละครับนี่ ครับ ยามเช้ามันสิอยู่หม่องนี้ ยามเช้านี่แหละ อยู่ใต้ศาลานะครับนี่ ใต้ศาลานี่แหละครับ มันสิอยู่แถวนี้แหละครับ ยามเช้านี่มันสิขึ้นหัวอยู่ตลอดครับ เจอคลิปหน้าครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิเอานั่นละ หาคันเบ็ดจัก 10 คันนี่ ให้มันได้ 10 คันก่อน หาเขียดมาใส่รอบสระเลยครับ ให้มันได้ครับผม ที่ถืกปลาหมอเทศเมื่อคืน เพราะเอาเหยื่อเขียดจะนาครับ ตัวน้อยมันได้กินครับ ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็จบนี้ครับผม ครับผม ครับ สวัสดีครับ ครับผม ครับ ก่อนที่จบก็ให้เบิ่งบรรยากาศยามเช้าเลาะขอบเฮือนครับผม อีกตะเว็นกำลังขึ้นครับ บรรยากาศรอบสระครับ ถ่ายในฮูสระครับพี่น้อง เอาให้เบิ่งก่อน โอ้ย ยามเช้ามาอากาศดีดีปลอดโปร่งครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศบ่อยากสิพากย์ บ่อยากสิเว้าครับพี่น้อง สูดลมอากาศ บรรยากาศยามเช้า โอ้ ครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผม ครับ สวัสดีครับผม ครับ สวัสดีครับ